นี้เป็นไงบ้าง
คมเดือนค่ะพี่
ก็โปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างครับพี่จ่อง
มันดีมาก
มันดีมาก
ใช่ใช่ใช่
มันดีมันดีมันดีมาก
ครับ
ต้องครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นซีรีส์ BL น่าจะเป็นBL ที่แตะเรื่องการเมือง
เยอะที่สุด
แบบ จุกๆนะครับในขณะเดียวกันก็ เรื่องของความโรแมนติกต่างๆก็จุกไม่แพ้เรื่องของการเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
นักแสดงไม่เกี่ยวครับผู้จัดล้วนๆ
<laughs>
พี่หมูรู้สึกไงบ้างคะที่เป็นผู้จัดครั้งแรกด้วยซีรีส์วายครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงบ้างก็ตื่นเต้นเร้าใจ จุกจุก
จุกจุกอีกแล้ว
แล้วก็
keyword
ก็เหนื่อยแต่ก็ท้าทายดีครับ
ครับผม
ก็ตอนที่ตัดสินใจจะทำครั้งแรกก็คุยกับจ่องแล้วว่าเราอยากจะ ทำซีรีส์ BL ที่มันมีรสชาติที่มันอาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะนำเสนอเรื่อง BL ที่มันแตกต่างออกไปนะครับก็หวังว่าคมเดือนจะเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ชาว BL ดูแล้วก็ มันมีความสนุก entertainment แต่ในขณะเดียวกันก็มีความน่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ในตัวของมันเองด้วยครับ
อ่าฮะเรียกว่าเกมการเมืองก็ดุเดือดในเรื่องนี้เกมความรักก็ดุเดือดเช่นกัน
เกมการเมืองนี่ดุเดือดมากเกมความรักเนี่ยก็ต้องถามพี่บอยเพราะมันก็ ดุเหมือนกัน
ใช่เพราะว่ามันคือมันเป็นเรื่องของเส้นความรักที่มันดำเนินไประหว่างการเมืองที่มันระอุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันสนุกตรงที่ว่าบางทีการเมืองมันก็มามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของสองคนนี้บางทีความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็มีคนเอาเรื่องความรักไปเป็นเครื่องมือในการต่อรองทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยตีคู่กันไปในความดุเดือดในความไม่ไว้วางใจกันในความแบบว่า แบบกังวลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องราวนี้อัปเดตทันสมัยไหมคะ
โอ้ยถามผู้จัดเลยฮะ
ว้า
ไม่ออกครับไม่ออกครับไม่ออกครับ
ดูเดือด อัปเดตแค่ไหนครับพี่จ่อง
คือเราเขียนบทไว้ล่วงหน้าปีกว่าแล้ว
เป็นปีนะ
อ๋อค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าคนเขียนบทเราเป็นหมอดูด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
ทำไมมัน
ผู้วิเศษผู้วิเศษ
เป็นผู้พิเศษ
มันอย่างรู้อนาคตนี่เหรอทำไมมัน
ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่รู้สิครับ
มันเป๊ะเหรอคะ
มันค่อนข้างฮะ
อ๋อ
ค่อนข้าง เราไม่ได้ดูข่าวไปเขียนไปนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นพรรคการเมืองอันดับ หนึ่งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นี่คือทำไมมันออกมาจริงก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ไม่รู้จริงๆครับ
อ่าฮะ
ว้าว
แบบข้ามขั้วอะไรเงี้ยนะ
ไม่รู้จริงๆ
เอออ่ะแล้วกันมาเจอกันกับพี่บอยกับน้องเบนเป็นไงบ้าง
ครับ
ขยับมาตรงกลางเลยค่ะ
เอาได้
ต้องการ
ก็เป็นมาตรงกลางมาเป็นมาตรงกลาง
เบนก่อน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 
ครับไปไหนครับ
เอาเป็นมาขนาดมาขนาด
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้คุณพูดตรง
เอ้า
มาขนาด
นี้
เห็นดันไปนู่นคุณส่งไปไหน
เออใกล้ๆไมค์เออ
พูดพูดพูด
โอเคครับผม
กับการมาเจอกัน
กับการมาเจอพี่บอย
ค่ะ
เปลืองข้าวมากครับเป็นกินจุมากครับ
เอา
ใช่ใช่ใช่พี่ กินเยอะมากจริง
อันนี้ก็เป็นความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งของผม
เออ
ผมอาจจะกินเยอะนิดหน่อยแต่พี่เขาเลี้ยงผมดีครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ขอบคุณมากครับพี่หมู
โอ้ย
ยินดีครับยินดีครับ
พี่บอยใช่ไหมพี่
เอา
ยินดีครับ
พูดถึงการมาเจอกันหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะเล่น
ครับผมก็ ไม่ได้พูดสักทีเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็ ตื่นเต้นเกรง
พาน้องออกไง
ตื่นเต้นเกรงเพราะว่า
เออ
เมื่อก่อนดูละครพี่บอยมันแบบผ่านๆมาบ่อย
เออ
ไม่คิดว่าจะได้มา
ตั้งแต่
ผ่านผ่าน
เล่น
เราเด็กๆตั้งแต่เราเด็กๆเงี้ยเหรอ
ดูผ่านมันแบบตลอดเป็นอุ้ยทำไมมันดูไม่ดีเลยวะ
แล้วเขาอย่าง เขาเรื่องยัง เขาเรื่องยัง
อ่ะเขาเลิกยังเขาเลิกกี่โมงเขาเลิกกี่โมง
เขาเรื่องยัง
อะไรนะ
การมาเจอกันนะลูก
มาเจอกันมาเจอกัน
เข้าเรื่องเนาะเข้าเรื่อง มาเจอกันครั้งแรกก็ตื่นเต้น
เออ
อ่า
เพราะว่า ตอนแรกยังไม่เชื่อเลยว่าจะได้เล่นคู่พี่บอย
เออ
แต่พอมาเจอปุ๊บโอ้โหทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าเราเพิ่งเล่นเรื่องที่สองเราก็แบบไม่มั่นใจว่าแบบเราจะไปส่งแบบอารมณ์ให้ ถึงไหม
อือหือ
เออ
ก็ค่อนข้างกังวลแต่พี่เขาใจดี nice มากเขาก็เดินมาทักทายเดินมากอดมาให้กำลังใจว่าเออเราทำงานกันนะครับ เราเต็มที่เราลุยไปด้วยกัน
อ๋อ
ซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยเหมือนแบบทำให้เราใจเย็นลง แล้วเราก็แบบ break the ice ละลายพฤติกรรมไประดับหนึ่งซึ่งรู้สึกพอถ่ายออกมาก็เออมันผ่อนคลายมากขึ้น
ดารารุ่นพ่อเนาะ
ความใจ
แล้วเรา
เออ
ความจริง
รุ่นพี่ครับ รุ่นพี่
ความจริงผมเริ่มเกมการเมืองไปแล้ว
อ่า
หลอกใช้หลอกใช้
เออ
อ่า
แล้วเราล่ะเจอน้องเขาครั้งแรกพี่บอย
ครับ ความจริงต้องพูดจุดเริ่มต้นก่อนก็คือพี่หมูติดต่อมาบอกว่าให้ผมไปเล่นซีรีส์วายผมก็แบบอ๋อพี่หมูทำ
ค่ะ
styling ในเรื่องนี้หรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยก็นัดมาเจอก็เจอพี่หมูกับพี่จ่องคนนึงก็ทำแฟชั่นคนนึงก็ทำเพลงทำแฟต
จัดเอง ค่ะ
ผมก็ว่าแล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับละครยังไง <laughs> ก็คือค่อยมารู้ทีหลังว่าอ๋อพี่สองคนนี้เขาแบบว่าจบทางการแสดงมาอะไรเงี้ยครับก็คุยกันไม่นานก็ตกลงเล่นเพราะบทมันสนุกมากครับก็มาเจอเบนครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
ก็ ความจริงรู้สึกประทับใจเบนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเพราะว่าคุยกันค่อนข้างลงตัวภาษาเดียวกันแล้วก็คุยอะไรไปน้องเขาก็จะเปิดรับเป็นคนที่เด็กที่แบบเปิดรับดีมากๆเลยแบบว่าฟังคำแนะนำของทุกคนว่าต้องอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีแล้วก็พอทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกเขาตั้งใจ แล้วก็เป็น partner ที่ดีมากๆครับผม
อ่าฮะ
ฮะ
อย่างตัวอย่างออกมาตะกี้คือมีแบบ love scene นิดๆแฟนคลับแบบลุ้นเลยค่ะ
love scene
สำหรับพวกเราไงคะ
love scene มาแล้วค่ะ
love scene ค่ะ
กล้ามท้องด
เอีอ
กล้ามท้องชัด
ให้พี่หมู spoil ดีกว่า
อกแน่น
พี่หมู
อ่า
ยังไงนะคะ
น้อง เบนเนี่ยกินจุนะแล้วก็ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าปั๊ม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 ตลอดนะอยู่ในกองปั๊มตลอด
แต่ เออ รับรองเลยว่าอกแน่นกล้ามท้องถึงพี่บอยไม่ต้องกลัว
อ่า
เออ
ร่างทองอยู่แล้วเออ
เออ
ไม่ได้มีแค่สองคนด้วยนะ
เออ
เออไม่บอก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 
เออ
ใคร
ไม่บอก
ใครคะ
แน่นงด้วย
อ๋อนั่น
เออ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อ่าฮะ
เออ
แต่เป็นไงบ้างคะคือเขินกันเองไหมคะสำหรับฉาก
ครับ
love scene
อืม
ความจริงแล้วฉาก love scene อ่ะมันเขินไหมมันก็ไม่ได้เขินเบอร์นั้นเพราะว่าคือด้วยความที่การถ่ายฉาก love scene นะครับมันเป็นถ่ายคิวสุดท้ายของเรื่องเลยซึ่งมันผ่านเหตุการณ์ที่เราแบบ
ครับ
ชอบกันแล้วรักกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนกับเป็นการ skinship ของคนสองคนที่รักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรนิดหน่อยสำหรับผมเพราะว่าแบบเป็นครั้งแรกเราก็จะตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าพอได้เข้าไปเข้าฉากกันแค่2นาที3นาทีหมายถึงว่าช่วงต้นๆน่ะก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ราบรื่น
อืม อ่า ครับ
ครับผมก็ไปตามความรู้สึกตามอารมณ์ของฉาก
แต่คนดูเขินนะดูหลังมอเนี่ยเขินนะ
อืม อ๋อ
ก็รู้สึกแบบ
หมูเขินเหรอคะ
เขินเออ
อ๋อ
คือถ้าไม่อุทานว่าอะไรไม่สั่งคัดนะคะพี่หมู
คือต้องสั่งคัดเพราะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เรียกแล้วเขาพูดอะไรออกมา สยิมกิ้ว
แต่ในเรื่องก็มีนักแสดงท่านอื่น
อ้าว
โอเคโอเค
ท่านอื่นรับตำแหน่งทางการเมืองอะไรบ้าง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พี่น้องเชิญค่ะพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
4 เดือนไหมคะพี่น้อง
สุดๆจริง
ตำแหน่ง
ก็ในฐานะที่เป็นนายกนะครับ ที่ได้รับเลือกเข้ามาแล้วก็วิวัฒน์สยาม คณะทีมงานของเราก็ ตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาน้อยกว่า 4 เดือนนะ เพราะเราเริ่มถ่ายตั้งแต่วันแรกคือ 26 มีนานะครับแล้วก็วันสุดท้ายก็คือ 16 กรกฎาคมนะครับถ้าเทียบไปก็เกือบจะ 4 เดือนซึ่งน้อยกว่า 4 เดือนจริงๆ
character เนี่ยยังอยู่ใน character
ครับ
ยุบสภายุบสภา
แต่เสียงตอบรับประชาชนยังดีเนี่ย เสียงตอบรับประชาชนยังดีเราอาจจะยังไม่ยุบนะครับ ก็คิดว่า นักแสดงทุกคนตั้งใจนะครับโดยเฉพาะผู้กำกับนะครับแล้วก็ผู้จัดทุกคนตั้งใจมาดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องรายละเอียดทุกๆอย่างเลยครับต้องมาคอยจับเรื่องเนคไทแล้วก็ดูแลมีสไตล์นะครับแล้วก็เรื่องของการปรึกษาจริงๆก็หนักใจในช่วงต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันเป็นภาษาทางการเมืองด้วยนะครับแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจในวิธีคิดของนักการเมือง นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นวิธีคิดที่มนุษย์ปกติเขาไม่คิดหรอกเพราะว่าเขาก็ทำเพื่อประโยชน์นะ
เอา
จะได้ใช้
คือมันต้องมีวิธีคิดที่มองว่ามันคือการทำเพื่อประโยชน์แต่ว่าประโยชน์อะไรที่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นการสื่ออะไรออกไปมันก็ต้องเป็นอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ตัดสินใจทำทุกอย่างมันก็บนพื้นฐานของประโยชน์แล้วก็ประชาชนเป็นหลักอันนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ได้คุยกับผู้กำกับนะครับแล้วก็ปรึกษากันในเรื่องบทค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าออกมาแล้วก็คิดว่าผู้กำกับคงพอใจ ก็ขอบคุณนะครับที่ได้เลือกให้ผมได้มารับบทนี้ก็ทำให้ผมได้เข้าใจเรื่องการเมืองมากขึ้น
พี่อยากมา
พี่อยาก
ครับ
บทค่ะพี่อยาก
ในเรื่องรับบทเป็นภาสกรครับก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ได้คะแนนอันดับ 3 จากการเลือกตั้งครับ ใช่ก็จะดูว่า ก็ต้องดูว่าเราจะไปจับมือกับพรรคไหน
คุณใส่เสื้อสีน้ำเงินมาแล้ววันนี้
เอา ปั่นอีกแล้ว
ครับนั่นแหละครับก็ในเรื่องก็ไงก็ฝากซีรีส์คมเดือนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ ทุกคนตั้งใจทำกันมากแล้วก็ ถ้าใคร อินเรื่องการเมืองก็ จะดูง่ายเข้าใจง่ายครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอาจจะพอมันเป็นซีรีส์การเมืองมันอาจจะดูแบบวิชาการดูแบบข้อมูลเยอะเนาะแต่เรื่องนี้คือเหมือนเรา เล่าผ่านเรื่องราวของความรักเป็นเบสครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ดูง่ายแล้วก็ครบรสทั้งแบบดราม่าความเข้มข้นความดุดันเหมือนที่พี่หมูบอกครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
เชิญคุณจอมขวัญหน่อยคุณจอมขวัญนะ
เป็นนักข่าวนะคะ
ยังไงคะในเรื่อง
แล้วตอนนี้ก็เข้าใจพี่นักข่าวแล้วเมื่อก่อนเวลายืนถือไมค์มันไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็ครั้งนี้ก็รับบทเป็นเกี่ยวกับนักข่าวเกี่ยวกับการเมืองก็ ถามว่ายากไหมสำหรับต้าก็ถือว่ายากเลยเพราะว่าทั้งคำศัพท์การเมืองทั้งการเข้าใจความเข้าใจต่างๆเนี่ยมันมี detail เยอะมากวันที่ก็ขำ มันมี detail เยอะมากจริงๆแต่ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคมเดือนนะคะเพราะว่าทุกคนตั้งใจถ่ายละครเรื่องนี้มากแล้วก็ทั้งภาพ ทั้งเสียงคือแน่นอนว่าตัดออกมาสวยแน่นอนเพราะว่าผู้กำกับและภาพทุกอย่างตั้งใจมากฝากด้วยค่ะ
วิรยาไม่วิรยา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 
สองคนค่ะ
วิรยา
เราสองคนเป็นตัวสร้างสีสันแล้วกันในเรื่องนี้อย่างหนูเป็นเลขาของ นี่ใช่ค่ะก็เรียกว่าเป็นสาววายแล้วกันค่ะ ใช่เพราะว่าหนูก็จะรับรู้ว่าเพื่อนเราคิดอะไรอยู่แล้วส่วนใหญ่เพื่อนเราจะใช้สมองเราจะเป็นคนลงมือประมาณนี้ค่ะหนูก็จะรับรู้ว่าเขารู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่
ก็เหมือนกับว่าต้องทำงานร่วมงานกับทั้งวีทั้งพี่บอยแล้วก็
เป็นอะไรนะรับบทเป็นเด็กเลยนะ
เป็นถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกเด็กข้างไข่ครับ ก็จะแบบว่า
โยมเหรอคือรับโยม
จะเป็นแบบว่าคอยเป็นคู่หูพี่บอยครับจะคอยดูแลทั้งเรื่อง ความปลอดภัยต่างๆอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
คอยประคอง
คอยประคองครับแล้วก็ต้องมีการพูดภาษาอีสานด้วยซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยาก
ใช่เรื่องนี้ยาก
พี่บอยก็ต้องไปเรียนนั่งเรียนกับผม ใช่ครับก็ต้อง speaking อีสานกัน
มีอาร์ตี้คนอาร์ตี้ คนดีที่สุดเลยในเรื่อง
ที่ทุกคนได้พูดไปครับว่าพรุ่งนี้อย่าลืมติดตาม
ทางช่องทางไหนทางช่องทางไหน
โมโนครับผม
โมโนอะไรโมโนอะไร
โมโนแม็กครับ
ผู้กำกับพี่เป็นเจอพี่เป็น
ยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เลยเรียกว่ารับรองว่าเข้มข้นและสนุกแน่นอน
อ๋อเข้ามาก็ขายของเลยใช่ไหมครับโอเคก็ฝากติดตามด้วยนะครับคมเดือน MANDATE ทาง Monomax นะครับก็รับรองว่าเป็นเอา motto จากพี่หมูเลยคือดุเดือดดุดันและดูดดื่ม
ถูกต้อง
ต้องติดตามนะครับแล้วก็ ฝากไว้เหมือนกับหลายๆคนนะครับว่าถ้าเป็นคนที่สนใจเรื่องการเมืองหรือว่าชอบเรื่องการเมืองอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าดูเรื่องนี้ก็น่าจะแบบอุ๊ยได้อีกมุมหนึ่งที่บางทีอาจจะแบบว่า เรานึกไม่ถึงหรือบางทีก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะคุ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็นั่นแหละดูว่าเป็นความบันเทิงแล้วก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมต่างๆของการเมืองมากขึ้นด้วยครับ
บอยเป็นฝากบอยเป็นปิดท้ายบอยเป็นมาปิดท้ายบอยเป็นมาปิดท้าย
ครับผม
พี่สองมาด้วย
ฝากย้ำว่าเรื่องเกิดขึ้นสมมุตินะคะ จังหวัดสมมุติ
เรื่องทั้งหมดขอย้ำอีกทีนะครับว่าเป็น fiction และเป็นเรื่องสมมติตัวละครทุกตัวไม่มีอยู่จริงนะครับ
เรื่องทั้งหมดนี้ไม่มีอยู่จริง
หากเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามพวกผมในฐานะ
4 เดือนอะไรนี่พี่นมเต้าข่าวหมดนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงพวกเราก็เล่นตามบทบาทที่เรากำหนดมาเท่านั้น
แต่พวกเราก็คงเคยได้ยินเรื่องการแสดงเล่นนอกบทมามากมาย
ฝากละครดีกว่าเร็ว
ครับผมก็ฝากคมเดือน MANDATE ด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์บอกเลยว่าดุเดือดเข้มข้น ขมแล้วก็หวาน
แล้วก็10 โมงเช้าทุกวันวันศุกร์
ครับ
แล้วก็ทุกเย็นวันศุกร์1 ทุ่มโดยประมาณก็จะมี reaction ก็จะเห็นสี่หน้ากับสี่ห้าคนนี่แหละผัดกันมา reaction live บ้างไม่ไลฟ์บ้างแต่พรุ่งนี้ไลฟ์แน่นอนนะครับก็ฝากติดตามทั้งตัวสตรีมมิ่งด้วยแล้วก็ตัวไลฟ์ด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาทางไลฟ์เลยเราก็ไลฟ์กันสดๆครับ
ครับก็ฝากแนเดอร์ครับเด้อ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ซาวแท็กเนี่ยสองคู่เนี่ย
ซาวแท็กก็ฝากซาวแท็กของพวกเราสองคนที่แทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเท่าไหร่
มันคนละครึ่ง
คนละครึ่งเหรอ
ชมอีกแล้ว
ครับผมก็วันจันทร์วันที่15
เล่นสมมติไง
ฝากพี่บอยฝากพี่บอยฝากพี่บอยปิดหน่อยพี่บอยปิดหน่อย
ฝากซาวแท็กเพลงนี้ที่น้องเบนได้ตั้งใจ
และพี่บอย
ดี
และพี่บอย
แล้วก็ฝากลายเสียงต่ำๆที่เป็นคอรัสของผมด้วยนะครับ
แล้วถ้ายอดคนดูเยอะพอ เวอร์ชั่นของหมู จะถูกปล่อยออกมาแล้ว มีนะครับ มีนะครับถ้ายอดคนดูเยอะพอจะได้ยินเวอร์ชันของหมูนะครับ น่ากลัวมากครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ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 ฝากด้วยนะครับ